ตามนโยบายผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง กำหนดให้ข้าราชการตำรวจในสังกัด ได้มีการออกกำลังกายเพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพ และเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ซึ่งการออกกำลังกายถือเป็นกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างสุขภาพอย่างแท้จริง การดำเนินการจัดแบ่งข้าราชการตำรวจในสังกัดออกเป็นกลุ่ม และกำหนดสีให้แต่ละกลุ่มดังนี้ หนึ่ง สีเขียว ได้แก่ ฝ่ายอำนวยการหนึ่ง ฝ่ายอำนวยการสาม กองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคสอง และสำนักงานผู้บังคับบัญชา สอง สีม่วง ได้แก่ ฝ่ายอำนวยการสอง ฝ่ายอำนวยการเจ็ด กองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคสอง และสำนักงานผู้บังคับบัญชา สาม สีชมพู ได้แก่ ฝ่ายอำนวยการสี่ ฝ่ายอำนวยการห้า กองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคสอง และสำนักงานผู้บังคับบัญชา สี่ สีเทา ได้แก่ ฝ่ายอำนวยการหก ฝ่ายอำนวยการเจ็ด ฝ่ายอำนวยการเก้า กองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคสอง และสำนักงานผู้บังคับบัญชา การแข่งขันกีฬาจัดตามชนิดและประเภทกีฬา จำนวนเจ็ดประเภท หนึ่งกิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง ฟุตซอล สอง วอลเลย์บอล สาม แชร์บอล สี่ แบดมินตัน ห้า วิ่งกระสอบ หก วิ่งสามขา เจ็ด ชักเขย่อ แปด กิจกรรมกองเชียร์ ระยะเวลาการแข่งขัน เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน จนถึงวันนี้ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โครงการส่งเสริมสุขภาพร่างกายข้าราชการตำรวจโดยใช้กีฬาเป็นสื่อ คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่า กิจกรรมครั้งนี้จะเสริมสร้างข้าราชการตำรวจให้มีสมรรถภาพที่ดี ทั้งทางร่างกาย จิตใจ มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน และมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย